สนับสนุนโดย ฟิล์มกรองแสงไฮคูลอยากให้คุณใช้ฟิล์มคุณภาพดี คุ้มและทนที่สุดไฮคูลเย็น คุ้ม ทน ระบบแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แก๊สมาตรฐานทั้งระบบจบที่อาร์ติเกอร์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ที่เปิดมากว่า 50 ปี เลคอนโปรดักต์คาร์แอ c เซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ ช่วงที่ 3 สนับสนุนโดย อุปกรณ์ติดแก๊สรถยนต์อาร์ติเกอร์ แต่จริงๆ อาจารย์เป็นคนหนึ่งซึ่งแม่นเรื่องหน้าตาคน
ครับผมเรียนเรื่องแบบนี้
เรียนมาด้านนี้เลย
ครับ ใครผิดปกติตรงไหนอะไรจะ
จะเห็นได้ทันทีเลย
ชัดนะ
คืออาจารย์จะจดจำเรื่องเกี่ยวใบหน้าคนได้
ครับ
แล้วก็สรีระต่างๆบุคลิกต่างๆ
บุคลิกสรีระใช่
ของคนเพราะเรียนมาด้านนี้
ทุกวันทุกเวลา แม้แต่ตอนนี้คุณผมคุยกับคุณผมก็มองกะคุณรอยยับรอยเหี่ยวผมแล้วดูเหมือนอาจจะดูแล้วไม่สุภาพ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นนิสัยไปแล้ว
มันกลายเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งถ้าใครนะครับมีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์สันติ
ครับ
อาจารย์อาจจะคุยกับเราไปอาจารย์จะมองพวกตีนกาคุณไปบ้าง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงมองตีนกามองอะไรอย่าว่ากันนะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งติดละ
มันติดละมัน
แต่อาจารย์ก็เรียนรู้เรื่องเหล่านี้จน
ใช่ครับ
สะสมมาเรื่อยๆ
สะสมตอนที่เป็นนักวาดภาพการ์ตูนล้อเลียนที่เดอะมอลล์งามวงวาน ปี 39 เดือนสิงหาคมวันที่ 23 เนี่ย รุ่นพี่จากศิลปากรเนี่ย ให้มาทำเสร็จแล้วหลังจากนั้นเขาเห็นแววมากว่าเฮ้ยไอคนนี้มันน่าจะมาเข้าหุ้นกับเราเลยดีกว่า
เอางั้นเลย
จะเป็นโอกาสได้เงินมากขึ้นแล้วก็น่าจะให้ร้านโตขึ้น
ครับ
ก็เลยให้ผมเป็นหุ้นส่วนแล้วก็ย้ายจากตรงนั้นมาอยู่ตรงนี้ใหญ่ขึ้น
อืม
จาก 4 เมตรคูณ4
อืม
เมตรเป็น2 เมตรคูณ7 เมตรครึ่ง
อุ้ย หน้ากว้างขึ้นหน้ากว้างขึ้น
หน้ากว้างขึ้น อยู่หน้าห้องน้ำชั้น 3A ติดลานจอดรถ location ดีมาก
ดีมากเพราะทุกคนต้องไปเข้าห้องน้ำ
ใช่ ลูกค้าก็จะได้คนแถวนั้นน่ะ เสร็จแล้วอยู่ตรงนั้นวาดไปวาดไปพี่แกก็ค่อยไม่แมวดูร้าน
อืม
ก็หายไปทำธุรกิจข้างนอกเป็นนักดีไซน์ออกแบบตกแต่งภายใน
ครับ
ผมก็เหนื่อยอยู่คนเดียว
อืม
ผมก็น้อยใจนะ
ครับ
ผมก็เลยบอก อ้าวถ้าพี่ไม่ดูผมก็ไม่ดูบ้างที
อืม
จะเป็นยังไงร้านจะอยู่ได้ไหมผมก็เลยขี้เกียจทำงาน
อืม ครับ
เดอะมอลล์โดนยึด ปิดไฟด้วยอายเขาเนาะเขาปิดไฟ
เออ โดนล็อกห้อง
ล็อก ไม่ได้ล็อกประตูหรอกมันไม่มีที่จะล็อก
ปิดไฟก็ทำมาหากินไม่ได้แล้ว
ปิดไฟทำอะไรไม่ได้ ค่าเช่าติดเป็นแสน
อืม
ผมบอกพี่ ถ้าพี่ไม่ทำก็ให้เขายึดไปเดอะมอลล์งามวงศ์วาน
อืม ครับ
เราจะไม่ทำ
อืม
ถ้าพี่อยู่เป็นหุ้นกับผมแต่พี่ไม่ช่วยผม
ครับ
ผมเหนื่อยคนเดียวผมไม่ไหวนะพี่
อืม
เราทำไงอ่ะเราอยากให้ร้านมันยังอยู่เอางี้ ถ้าพี่อยากให้ร้านมันคงอยู่เราจะต้องหาเงิน100,000มาโปะ เราก็ทำต่อ เราไม่มีตังค์อ่ะสันติ
อืม
เดี๋ยวผมไปยืมคนให้ ผมก็ไปยืมพี่ชาย
ครับ
ตอนนั้นพ่อได้ตังค์พี่ชายได้ตังค์พ่อมาล้านหนึ่ง
อืมฮึ
เขามาบริหาร
ครับ
แล้วเขาก็ให้ทุกคนยืมไม่เคยได้ดอกคืนแล้วก็ไม่ได้เคยได้ต้นคืน
อืม อืม
เขาก็มีความหวังว่าใช่เขามีความหวังว่าถ้าสันติเอาไป
พี่ชายใจดีนะ
สันติต้องให้ดอกนะอย่าคิดแค่ว่าเราเป็นพี่น้องหรือเป็นญาตินะ
อ่า ครับ
ผมบอกว่าผมรับผิดชอบคำพูดคำในคำนั้นพี่ชาย
อืม ครับ
ขอ100,000มาโปะร้านนี้
อืม
แล้วร้านนี้จะเป็นของผม
อืม
แล้วรุ่นพี่2คนเขาจะไม่เอาด้วยเขาจะไม่หุ้นแต่อย่างน้อยให้ชื่อว่าเขายังคงอยู่เราก็สามารถรับงานนอกได้ ให้มีชื่อพี่เขาอยู่แต่ร้านยังไงก็เป็นชื่อผม
อืม อ่า
พี่เขาก็ใจกว้าง
ครับ
ผมก็ทำต่อเสร็จแล้วปีหนึ่งผมก็เอาเงินคืนพี่ชาย
ครับ อืม
แล้วก็ได้ดอกคืนด้วย
ครับ
ด้วยความสัตย์ที่ผมให้ไว้
เออถือว่าประสบความสำเร็จอืม
ครับ จากนั้นงานวาดรูปมากขึ้นวาดขึ้นวาดรูปเหมือนก็มารูปเหมือนวาดวิวก็รูปวิวมาวาดอะไรอะไรก็มาผมถามตัวเองขอโทษฉันเป็นนักปั้นนะฉันจบประติมากรรมสากลนะยังไม่ได้ปั้นเลยเนี่ย
ยังไม่ได้ทำงานที่ตัวเองชอบเลย
ที่เรียนที่ชอบมาเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวก็ภาพเหมือนมาละการ์ตูนมาละ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นนักปั้นนะฉันเรียนเรื่องนี้นะ
ครับ
คนก็มาเรียนรูปวาดก็มาเป็นครูสอนคนก็มาฝากเด็กนักเรียนก็ติวไปหลายเด็กที่ติวไปได้ที่หนึ่งได้ประกวดแชมป์อะไรเยอะแยะนะเราก็ถามเราก็เป็นครูดีเหมือนกันไหม
โอ้ ครับ
ใช่ไหม
<laughs>
แต่ไม่พอเราอยากเป็นปั้นนะ วันนั้นก็เข้ามาถึง วันที่มีผู้ชายคนหนึ่งโทรเข้ามา
ครับ
สันติใช่ไหมครับเป็นนักปั้นครับ มีงานปั้นที่ไหนบ้าง <laughs> เคยทำมาก็มีพิพิธภัณฑ์ครับอยู่ที่101ครับเป็นผู้ชายแมนจูกับผู้หญิงไทย
ครับ
ผู้ชายอายุ72ให้วาดเหลือ45ผู้หญิง70ให้วาดเหลือ30ผมก็ทำมาแล้วจากคนแก่ให้เป็นคนหนุ่มให้พิพิธภัณฑ์ที่ 101แล้วผมก็ทำชาวชองเป็นชาวเรือ
ครับ อืม ครับ
ที่อยู่ที่จันทบุรี
ครับ
ที่หาใช้ชีวิตอยู่บนเรือแล้วก็มาอยู่บนฝั่ง ก็ทำผู้ชายนั่งจักสานผู้หญิงให้หันไก่นั่นผมก็ทำหลังจากที่เราวาดรูปอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงวานร้าน
อืม ครับ
Gift and Gallery ของเราเนี่ย
ครับ
วาดไปวาดไปคนก็มาจ้างวาดไปนะ มีวันหนึ่งมีผู้ชายท่านหนึ่งโทรเข้ามา ทำอยู่ประกันชีวิต AIA
ครับ
เขามีหัวหน้าชื่อคุณพัชราหวังว่องวิทย์เนี่ย เขาบอกว่าอยากให้ปั้น พระเกจิอาจารย์ รูปหนึ่ง
ครับ
ชื่อหลวงปู่ปลื้ม วัดสวนหงส์อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
อืม ครับ อืม
เขาก็โทรเข้ามาเขาบอกสันติใช่ไหมเป็นนักปั้นนะเด็กศิลปะครับเขาก็สัมภาษณ์ผมในโทรศัพท์
ครับ
พอคุยเสร็จเขาบอกอ้าวปั้นเลยผมอ๋อเดี๋ยวคุณเคยเห็นรูปปั้นผมเหรอ
อืม
ไม่ต้องอ่ะฟังเสียงพูดก็รู้แล้วว่าทำได้
เชื่อมั่น
ครับผมก็โอ้โห
เสียงเรานี่มันน่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเราก็คนเราฟังเสียงพูดแล้วรู้ว่าเป็นนักปั้นเก่งเลยเหรอ มันเป็นไปได้ยังไง ใช่ไหม
ครับ
คุณอะไรจะมาขนาดนี้กับผม
อืม
แต่รู้ไหม
ครับ
ในใจลึกๆเราอะ
ครับ
ยังแบ่งห้องว่าง ช่วงของความคิดไว้ว่า ขอบคุณที่คุณ ลึกล้ำมาก เข้าใจมากเพราะเราเข้าใจตัวเองด้วย
อืม อ่า
ว่าเราสามารถทำได้
ใช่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 
เพียงแค่เรา จังหวะหนึ่งยังไม่มั่นใจตัวเองเพราะยังไม่เป็นที่ยอมรับของสังคมแล้วยังไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอย่างจริงจังเป็นรูปเป็นชิ้นเป็นอันสักทีหนึ่ง
อืม ครับ อืม ครับ
คุณให้เรา 300,000เราเคยทำ70,000
อืม
540,000 เราก็ทำแค่นั้น
ครับ อืม
ตามสั่งตามนั้นตามนี้ไม่เคยมีอิสระในการทำงาน ถูกกำหนดด้วยต้องเอาแบบนั้นเอาแบบนี้แต่นี่คุณบอกว่าทำตามใจสันติอยากทำอะไรก็ทำไปเลยสันติ
อืม อืม อืม
คอนเซปต์คือให้ดีที่สุด
อืม
แค่นี้คอนเซปต์
ถูกใจเลย
โอ้โหถูกใจทุ่มเทสุดชีวิต
อืม
ปั้นไปเรื่อยปั้นสุดชีวิต ปั้นเสร็จแล้วไม่พอใจก็เอารูปมาเจ้าอาวาสนะหลวงพ่อประสิทธิ์เอามาให้เขาถ่ายเองก่อนท่านมรณภาพ
ครับ ครับ
วันนี้ เขาเอามาผมก็ดูเช็คหลวงพ่อก็บอกโอ้โหเราเป็นนักถ่ายภาพเราเป็นนักศิลปะแต่สันติปั้นได้ถึงขนาดนี้กะเกิดอะไรเก็บหมดเลยเหรอโอ้โหรู้ไหมถ้าสันติทำได้ งานจะมาเต็มเลย ท่านเป็นพระที่มีเมตตาบารมีสูง
อืม ครับ
สันติทำให้ดีนะ
ครับ
แน่นอนนี่หน้าที่ผม ปั้นองค์แรกเสร็จปุ๊บผมก็เอาไปให้คุณวัชรา หน่วยนำทองของ AIA
ครับ
คุณหมงที่เป็นพนักงานลูกน้องผู้ช่วยก็ไป เสร็จปั๊บทุกคนโอ้เหมือนมากสวยจังเลยกราบ
อืม
ดีมากจะเอาไปถวายท่านในวันนั้นวันนี้ ผมในใจคิดโอ้โห มันไม่ใช่ยังไม่ถึงฝีมือของเรา นี่ยังไม่เสร็จนี่ยังไม่สวยยังไม่ใช่อายเหลือเกินอายมาก
อืม
ไม่สมควรที่จะรับเงินเขา
ครับ
ก็เลยต้องพูดไปว่าขอโทษครับท่าน ไอ้เงินงวดสุดท้ายที่จะให้อย่าให้ผมเลย
อืม
ไม่สมศักดิ์ศรีกับฝีมือที่ผมมีที่ผมเป็นที่ผมทำได้
อืม
เอาเดี๋ยวสันติก็หมื่นแล้วเนี่ยเอาเลยฉันชอบแล้ว ว่ามันจะมีเหมือนคนนี้เหรอ
เออ
ครับผมคิดว่าผมทำได้ดีกว่านี้ครับ นี่หน้าก็ไม่เหมือนคอก็ยาวผิวก็เหมือนฝรั่ง
อืม
แล้วนี่ก็ไม่สวยไม่เหมือนไม่เอา อ้าว แล้วจะทำยังไงขอโอกาสผมทำใหม่ได้ไหมครับ
อืม
โอเคโอเคก็ผมไปขออนุญาตหลวงพ่อนะ ผมก็ไปขอหลวงพ่อประสิทธิ์พอขอเสร็จท่านก็ให้โอกาส
ครับ
แล้วลูกค้าผมก็ถามว่า อ้าวแล้วองค์เนี่ยถ้าทำใหม่จะคิดเท่าไหร่ อ้าว ผมยังมีหน้าจะไปคิดราคาคุณเพิ่มเหรอหรือจะไปคิดคุณอีกทำไมเหรอก็ในเมื่อผมทำไม่ดีไม่ได้แล้วจะเอาเงินคุณทำไม
ค่ะ อืม
อ้าว แล้วคุณจะได้อะไร
อืม
ก็ได้ทำสิ่งที่ผมอยากจะให้ดีให้ดำให้ได้
อืม เขาก็ต้องงงนะ
ครับ
เขาต้องงงในสิ่งที่ อาจารย์สันติเสนอไปว่า
ครับ
เอ๊ะมีแต่คนบอกว่าทำใหม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใหม่
ครับ
นี่ผมไม่เอา
ครับ
แต่อยากจะทำผลงานให้ได้ดีถูกใจตัวเอง
ครับ ครับ
ช่วงแก๊สกูรู by อาร์ติเกอร์
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอบถามและขอคำแนะนำดีๆ เกี่ยวกับการติดตั้งแก๊สรถยนต์กับมืออาชีพ ในช่วง Gas Guru by Article ครับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านน่าจะเคยมีปัญหาเครื่องยนต์เดินสะดุดนะครับ เมื่อรถยนต์ของท่านวิ่งในอัตราความเร็วคงที่ไปนาน ๆ เรื่องนี้เราไปหาคำตอบกับ Article กันครับ สวัสดีครับคุณออสการ์ครับสำหรับผู้ที่ใช้รถวิ่งระยะทางไกลเป็นประจำเนี่ยเราจะมีวิธีการดูแลและเตรียมพร้อมเครื่องยนต์ที่ติดตั้งระบบแก๊สเนี่ยอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ วิธีการดูแลรถที่ใช้แก๊สหรือรถที่ไม่ใช้แก๊ส
ครับ
ไม่ต่างกันมากครับ เราก็เข้าศูนย์เช็คน้ำมันเครื่องเช็ค cooling system เช็คไฟ
ระบบไฟระบบต่างๆครับผม
ถ้าทุกๆระบบโอเคใช้ได้อยู่ ก็ระบบแก๊สไม่มีอะไรที่ต้องเช็คพิเศษครับ
ครับผมคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับการเตรียมพร้อมรถยนต์ให้พร้อมเนี่ยในการวิ่งระยะทางไกลๆเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าจะช่วยลดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญการดูแลรถยนต์ที่ติดตั้งระบบแก๊สเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยนำรถเข้ามาตรวจสอบที่ศูนย์บริการที่ได้มาตรฐานบ่อยๆเท่านั้นก็จะเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณออสการ์มากนะครับที่มาให้ความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์นะครับ หากคุณผู้ชมมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถโทรมาได้ที่ Article ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับแก๊สติดรถยนต์จากมืออาชีพ และอย่าลืมนะครับ แก๊สรถมาตรฐานทั้งระบบจบที่ Article ครับ